พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยค่ะว่าอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้มีการเสนอเรื่องการพักโทษมาถึงกระทรวงยุติธรรมแล้วโดยมีคณะอนุกรรมการพักโทษพิจารณาจำนวนทั้งหมด 945 คนได้รับการอนุมัติผ่านเกณฑ์การพักโทษ 930 คนในจำนวนนี้ค่ะมีชื่อของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีรวมอยู่ด้วยสำหรับหลักเกณฑ์การพักโทษคุณผู้ชมมาฟังกันตามกฎหมายราชทัณฑ์มาตรา 52 จะต้องรับโทษอย่างน้อย 6 เดือนหรือว่า 1 ใน 3 หากอันไหนมากกว่าการให้ใช้อันนั้นเป็นหลักเกณฑ์แต่ต้องโทษจะต้องไม่เหลือไม่เกิน 10 ปี
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักเกณฑ์ของเขามาดูนายทักษิณค่ะนายทักษิณนั้นมีอาการเจ็บป่วยร้ายแรงหรือว่าพิการหรืออายุ 70 ปีขึ้นไปด้วยมีโทษจำคุก 1 ปีหากเป็นหลักเกณฑ์ 1 ใน 3 ก็เท่ากับว่าได้รับโทษ 4 เดือนแต่กรณีนายทักษิณเดินทางมาถึงประเทศไทย
ค่ะ
22 สิงหาคม 2566 เข้าสู่หลักเกณฑ์การรับโทษ 6 เดือน ก็ถือว่าครบแล้ว ครบหลักเกณฑ์ตามที่เขาบอกว่าจะได้รับการพักโทษก็จะได้รับการพักโทษเป็นอัตโนมัติเลยส่วนจะได้รับการปล่อยตัววันไหนเดี๋ยวทางผู้ต้องขังจะต้องมีการหารือกับทางราชทัณฑ์กันอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนทีมข่าวก็เลยไปสัมภาษณ์นางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยระบุว่าก่อนหน้านี้ตนเองก็ไม่ทราบรายชื่อมาก่อนเลยเพิ่งจะมาทราบจากข่าวออนไลน์นี่แหละแต่ว่าครอบครัวก็ทราบในหลักการที่ผ่านมายังไม่เคยได้รับการยืนยันมาก่อนเลยยอมรับว่าข่าวที่ออกมาถือว่าเป็นข่าวดีค่ะส่วนจะได้เห็นนายทักษิณหรือไม่นั้นอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าขั้นตอนจะเป็นอย่างไรเมื่อนายทักษิณกลับไปถึงบ้านเราได้พักคุณหมออนุญาตแล้วก็คิดว่านายทักษิณนั้นจะออกมาข้างนอกอย่างแน่นอนเพราะว่านอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลถึง6 เดือนแล้วตอนนี้ก็อยากจะให้พักผ่อนให้สบายใจเพื่อให้ออกมาอย่างแข็งแรงอีกด้วยส่วนจะต้องรักษาตัวต่อหรือไม่นั้นเบื้องต้นหมอยังไม่ได้บอกอะไรค่ะแต่เคยคุยกันว่าเมื่อได้รับการพักโทษก็จะให้คุณหมอนั้นไปดูแลตรวจสุขภาพถึงที่บ้านส่วนสถานที่พักหลังจากนี้ก็ยังคงเป็นบ้านจันทร์ส่องหล้าอยู่ซึ่งมีการเตรียมทำความสะอาดกันเอาไว้แล้วส่วนในวันที่ครบกำหนดพักโทษในวันที่ 18 หรือว่า 22 กุมภาพันธ์นั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าทางกรมราชทัณฑ์เขาใช้หลักเกณฑ์อย่างไรกันบ้าง ซึ่งจะเป็นการประเมินการพักโทษประกอบไปด้วยหลายอย่างด้วยกันไม่ใช่หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งและผู้ได้รับสิทธิในการพักโทษก็ไม่ใช่แค่นายทักษิณเท่านั้นส่วนที่มีหลายกลุ่มออกมาคัดค้านเรื่องของการพักโทษของนายทักษิณตรงนี้ระบุว่านายทักษิณนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีที่มีการทำประโยชน์กับประเทศชาติมากมายแม้ว่าจะออกจากประเทศไทยไปแล้ว 17 ปีตลอด 17 ปีหลายคนก็ไม่รู้จักค่ะหากได้รู้จักแล้วก็จะได้ทราบว่าได้มีการทำประโยชน์กับประเทศชาติมากมายได้รับความยุติธรรมแล้วก็ไม่ยุติธรรมปะปนกันไปที่ผ่านมาทางครอบครัวให้ความมั่นใจกับนายทักษิณว่าการกลับมารับโทษในที่จำกัดตลอด 6 เดือนในวัย 75 ปีจนถึงวันนี้ค่ะถึงเวลาได้รับการพักโทษแล้วได้กลับมายังบ้านก็ขอให้ มีกำลังกายกำลังใจที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์เพื่อออกไปใช้ชีวิตในเมืองไทยได้อย่างมีความสุขอีกด้วย แล้วก็หวังว่าจะไปที่ไหนถ้าใครเจอนายทักษิณนั้นก็จะให้การต้อนรับนะ มีคนรอรับตามที่เคยมีการคาดหวังเอาไว้ แล้วก็ออกมาพบปะประชาชน รวมถึงยังหวังว่าหลังจากที่มีการพักโทษแล้วก็จะกลับบ้านทุกอย่างจะเป็นไปอย่างเรียบร้อยดีค่ะ